หายใจไม่ออกแน่นแน่นแน่นในอกทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ไงมันหิ้วน้ำเลยเดินก็ไปเข้าห้องน้ำก็เดินไม่ได้มันเหนื่อยเหนื่อยว่าเหนื่อยบอกไม่ถูกเลยไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็แยงท่อ
อ่าฮะ
เอาห้องไอซียู3 คืน 4 คืนแล้วนอนอยู่นั้นไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ ICU 4 คืน แล้วก็มาอยู่ห้องรวม 6 คืน ตอนอยู่ ICU หมอเรียกพี่ไปใช่ไหมว่าให้พี่เรียกญาติมาคือคนไข้ยังไม่ไหวเลย
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งอะไร คือตอนนี้เขาบอกว่ายับยั้งหืดหอบใช่ไหมสั่งเลยนะ พอตกกลางคืนใช่ไหมพี่ก็บอกเอา2 เม็ดกินเลยแกบอกอะไรบอกกินเลยแกบอกกับพี่ว่าตอนทานอ่ะเสลดมันออกเยอะจะขับเสลดออกมา
โอ้ครับ
ค่ะ
จริงๆ
เยอะ
ถ้าเทียบกับราคาแต่กับผลลัพธ์ที่ได้แพงไหมคะ
ไม่แพง